สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมว่าสิมาเฮ็ดไส้กรอกครับ มาเฮ็ดมาขูดไส้หมูครับ ไส้หมูนี่ครับ วิธีขูดไส้หมูครับ แต่ก่อนผมก็เคยขายไส้กรอกอยู่ ไส้หมูนี่นะครับ ผมสิมาขูดบางๆ เลยครับ มาขูดบางๆ ไส้ขมมันนะครับ นี่ไส้กรอก นี่ครับ ไส้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละ พวงไส้ครับ นี่ก็ประมาณโลกว่านี่ครับ ซื้อมาก็ได้โลกว่า นี่ ดึงพวงมันออกนะครับ แต่ว่าอันดึงพวงมันแล้ว แล้วก็อันหมวดหมู่ข้างในมันนี่เป็นพวงๆ มันนี่ก็ไปต้ม ต้มแล้วก็กินได้คือเก่าแล้วครับ เอาไปต้มแล้วมันสุกแล้วก็ไปกินกับเฮ็ดแจ่วตำน้ำพริกขึ้นมาครับ แซ่บครับ หมวดหมู่ไส้มันที่ขูดออกแล้วนี่ก็เอาไปต้ม ต้มมันก็ดีกันครับ นี่ครับ เวลาดึงออกแล้วมันสิเป็นจั่งซี้แหละครับ อันนี้ก็ยังบ่ดึง ดึงแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ ครับ เอาไปต้มครับ เอาไปต้ม นี่ครับ วิธีขูดมัน ขูดให้เบิ่งนะครับเนี่ย มีดนี่แหละครับ ใช้มีดนี่แหละครับ ขูด บ่ต้องย้านมันกันขาดครับ มีดคมๆ นี่นะครับ กดลงไปนะครับ กดลงไป ขูดเลยครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ มันสิบางนะครับเนี่ย บาง แบบนี้ก็สะอาดแล้วครับ ลองเบิ่งเลยครับนะ ขูดง่ายๆ ครับ แต่ว่าบางอันมันอาจสิขาดด้วยกันแหละ มีไส้แบบ บางเทื่อมันก็ไส้มันแบบบ่ค่อยสดปานใด มันก็อาจสิขาดได้ง่ายๆ ขาดแหน่บ่ขาดแหน่ก็เฮ็ดไป นี่ครับ เห็นบ่ มันสิไหลออกเลยครับเนี่ย หมวดหมู่อันเยื่อข้างในมันนะครับ หมวดหมู่อันขมๆ มันครับ นี่ มีดใหม่ๆ ก็ได้ครับ เนี่ย มีดคมๆ เลยครับนะ มีดเนี่ยคมๆ เห็นบ่เนี่ย หมดหมู่นี้ก็เอาไปต้ม เนี่ย มันต่างกันจั่งใดครับเนี่ย ต่างกันขนาดบ่ เห็นบ่ ขอ เนี่ย หม่องขูดแล้วกับหม่องบ่ทันขูดนะครับเนี่ย นี่ ใหญ่ต่างกันเลย นี่ขาดแล้วครับนะ หม่องนี้ขาดแล้ว ฮู้ว่าขาดเฮาก็ตัดออก ส่ำนี้ก็ยาวอยู่นี่ ยาวนี่ก็ยาวเป็นศอกแล้วล่ะ หมดหมู่ขูดแล้ว เฮาก็เอาใส่ถ้วยไว้ครับ ใส่ถ้วยแช่น้ำไว้ น้ำมาไว้ข้างๆ นี่ล่ะ หม่องใดขาดๆ ก็ตัดออก ขูดออกใหม่ บางคนก็ว่ามันบ่ขาดบ่ มันก็บ่ขาดดอกครับ ขาดแหน่บ่ขาดแหน่ก็ขึ้นอยู่กับไส้มันคือกันแหละครับ แต่ว่าส่วนมากมันก็สิบ่ขาดดอก แต่ก่อนผมขายไส้กรอกอยู่นี่ก็ โอ้ ขายดีครับ ตอนแต่หลายปีแล้ว พูดถึง ตอนนี้ก็บ่ได้ขายแล้ว บ่ได้วางมือจากการค้าขาย มารับจ้างรายวัน ช่วงแบบนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ นี่ครับ ไส้นี้ขูดง่ายอยู่ครับ นี่ ไส้นี้ขูดง่าย บางไส้ก็ขูดง่ายง่าย นี่ บางๆ ครับ เบิ่งเด้อครับ บางส่ำใด สิให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ อันที่ขูดไปแล้วนะ มันสิเส้นใหญ่จั่งซี้ครับ คันบ่ลองก็บ่รู้หรอกครับ เฮ็ดบ่โลด คันอยากลองก็ซื้อมาโลดครับ โลนี้ ไส้ขม มันเป็นไส้ขมมันน่ะ ไส้ขมนี่โลละประมาณ 30 40 50 ก็แล้วแต่บางหม่องครับ เพราะว่าถ้าว่าคันไส้หวานไส้อ่อนมันก็ โอ้ โลละ 100 กว่าพุ้นแหละครับ อันนี้มันไส้ขม สำหรับเฮ็ดไส้กรอก โลละประมาณ 30 50 70 ก็แล้วแต่บางสถานที่จั่งว่าล่ะ นี่ครับ ออกมาแล้ว นี่อันที่ขูดได้แล้ว ขูดแล้วก็เหลือน้อยเดียวเลยครับเนี่ย ขูดแล้วไส้ใหญ่ๆ เหลือน้อยเดียวนึงเนี่ย เหลือน้อยเดียว ซื้อมาโลกว่า ซื้อมาไว้ อันที่ขูดไว้แล้วนี่ มันสามารถเก็บไว้โดนได้เด้อครับ ได้ประมาณเป็นปีก็ได้อยู่เด้ หลายเดือน หรือว่าเป็นปี แบบเก็บไว้ในช่องฟรีซครับ ช่องฟรีซ เวลาเฮาสิใช้ เฮาก็เอามาแช่น้ำ แช่น้ำถิ่มไว้ เดี๋ยวมันก็ละลายออก แล้วก็เอาไปใช้งานได้แล้วครับ ผู้ลางคน บางคนแต่ก่อนบ่มีอันนั้นเนาะ แต่ก่อนผมบ่มีตู้เย็น ก็เอาอันไส้ที่ขูดแล้วนี่แหละครับ เอาไปแช่เกลือครับ เอาไปแช่เกลือแล้วก็เอามาล้างออก แต่ว่าผมว่ามันล้างยาก มันแบบว่ามันเปลืองน้ำพร้อม สิล้างออกมันเค็ม มันก็บ่เน่าดอก แต่มันเค็ม ผมว่าเอาแช่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ดีกว่า มันสิง่ายกว่า ฮู้ว่าเฮาสิเอามาใช้ก็จั่งเอาไปแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้จักครึ่งชั่วโมง มันก็ละลายแล้วครับ แล้วก็เอามายัดไส้กรอกครับ นี่ครับ นี่มันขาดนี่ครับ นี่ขาดเห็นอยู่เนี่ย ถ้ามันขาดเฮาก็ตัดออกครับ เพราะว่าไส้มันยาวอยู่ ไส้มันยาว เดี๋ยวเอาไปขูดรอบหลัง นี่เฮาก็เอาฝั่งนี้มาขูดต่อ บางไส้เนี่ย โอ้ ยาวแบบบ่ขาดไปเลยครับ ยาวเป็นหลายๆ เมตรเลยล่ะ ก็หาแต่ไปแช่น้ำเกลือน้ำอิหยังก็ได้ครับเนี่ย เพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้ว ส่ำนี้มันก็สะอาดพอแฮงแล้ว ก็แล้วแต่คนดอกว่าเพิ่นอยากแช่ก็แช่ไป แต่ว่าเฮาขูดแล้วแล้ว เฮาก็ไปล้างน้ำธรรมดานี่แหละ นี่ครับ เนี่ยมันขาดเนี่ย เห็นบ่ มันขาดมันก็สิปีดออก เปีดออกเนี่ย นี่ขาดแล้ว ขาดแล้วเฮาก็ตัด เห็นว่าส่ำนี้ก็ยาวเด้ครับเนี่ย ยาว นี่เห็นบ่ ผมสิเฮ็ดเบิ่ง ยาว โอ้ ยาวเป็นประมาณ 2 เมตรได้อยู่ ครับ ตอนนี้ก็ขูดแล้วแล้วครับ ขูดไส้เรียบร้อยแล้ว ผมสิเอาไส้นี่แหละครับ เอาไปต้มครับนะ หมวดหมู่พวงมันนะ พวงมัน แล้วก็ไอ้หมวดหมู่ที่ขูดออกแล้วนะครับ ผมสิไปต้ม ต้มใส่นำกันเลยครับเนี่ย เขียงนี้มันจะเปื้อน นี่ครับ ผมสิต้มใส่นำกันเลยครับ ตอนนี้มันก็เป็นแต่บ่เป็นตาอยากหรอกครับ แต่ว่าคันมันต้มแล้วแล้วมันก็สิเป็นตากิน หมวดหมู่ที่ขูดออกแล้วเนี่ย บัดนี้อันน้ำมันที่เฮาแช่นี่ไว้มันก็เป็น น้ำมันออกจากนี่นะ ผมก็สิมาเทใส่ล้างถ้วยล้างอันนี้แหละ ล้างจานล้างไอ้ถาดนี่แหละครับ แล้วก็เอามาเท เทเพื่อสิให้มีน้ำแล้วก็สิได้ไปต้มครับนะ นี่ครับ นี่ครับ แต่ก่อนนี่ผมขูดแล้วๆเนี่ย ผมสิเอาไปถิ่มนะครับ สิเอาไปถิ่ม วันนี้มัน หมาไปกินไปคุ้ย มันก็กินบ่หมด หรือว่าจั่งใด มันก็เหม็นครับ มันเหม็น ตัวนี้ก็มาลองมาต้มเบิ่ง มาต้มเบิ่งแล้วมันก็เอาใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือ ใส่ไอ้ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป วันนี้มันสุกแล้วก็มาลองซิมเบิ่งครับ มันแซ่บไหมครับ มันแซ่บก็เลยกินตลอดมาเลยครับ หลังมานี่หมาบ่ได้กินซ้ำ มีแต่คนกินหมดครับ นี่ครับ กำลังสิเดือดครับ ต้ม กำลังต้ม แล้วก็คน คน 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 อันนี้ผมใส่เกลือไปเลย ไปแล้วครับ ใส่เกลืออย่างเดียวครับ นี่แหละครับ ไส้ที่ว่าผมขูดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมสิเอาไปแช่ เอาไปใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ครับ เดี๋ยวสะดวกแล้วผมสิมาเฮ็ดไส้กรอกให้อีกคลิปต่อไปครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาไปแช่ไว้ก่อนครับ ยามว่างหมดแล้วครับ ผมจะมาเฮ็ดไส้กรอกให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ โลกว่าก็ได้แค่นี้ครับ โลกว่าได้แค่นี้ นี่ครับ หม้อเดือดแล้วครับ จากเมื่อกี้บ่เป็นตากินนะครับ ตอนนี้ก็เดือดขึ้นมาแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ หอมแล้วครับเนี่ย สุกแล้วครับ พวงไส้ เดี๋ยวต้มอีกสักหน่อย เดี๋ยวไปหั่น แล้วก็ไปตำพริก ตำพริกสดๆ ใส่บักนาว นี่ครับ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มพริกสดครับ เดี๋ยวแล้ว อันนี้ก็หมู นี่แหละครับเนี่ย ที่ต้มแล้วครับเนี่ย ต้มแล้ว มันฮ้อนอยู่ครับ นี่มันฮ้อนอยู่ นี่เนี่ยหมวดหมู่ที่ขูดออกแล้วครับนะ นี่แหละครับ กินได้คือเก่าแล้วครับนะ นี่ก็กินได้ครับนะ กินได้ เอากรรไกรตัดครับ กรรไกรตัดครับ ก็มีดตัดแล้ว กรรไกรก็ได้คือเก่าแล้วครับ มีดก็ได้ กรรไกรก็ได้ นี่ครับ ตัดแล้วจิ้มกินกับแจ่วครับ กับน้ำจิ้มนี่ครับ ใหม่ๆ นะครับ แซ่บเลยครับ พอดีกับช่วงเที่ยงครับเนี่ย มื้อนี้เฮ็ดนะ กินกับข้าวเลย บ่ต้องถิ่มครับ ได้ใส่ไว้เฮ็ดไส้กรอกพร้อม ได้กินพวงไส้มันพร้อมครับ นี่มันชิ้นใหญ่หลายก็ตัดออกครึ่งๆ เดี๋ยวมันสิติดคอ นี่ครับ เดี๋ยวผมกินให้เบิ่งเด้อครับเด้อ น้ำจิ้ม นี่นะครับ แซ่บครับ นี่ บ่ต้องเฮ็ดคือชิ้นนี้หรอกครับ นี่ครับ น้ำจิ้ม โอ้ ท้องฮ้อง นี่ กินอยู่กับท้องฮ้อง บัดนี้ผมกินนำเขาแล้วครับ อันน่ะ นี่แหละครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนเนาะครับเนาะ คันมันมัก มันชอบจั่งใดก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ